กราบสวัสดีมิตรรักแฟน Warhammer ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะฮะหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมากเลย ก็เนื่องด้วยนะฮะตอนนี้ผมมีภารกิจที่ค่อนข้างจะ กินเวลานานแล้วก็หนักซะด้วยนะฮะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะออกคลิปหรือเขียน บทความอะไรได้ อย่างที่ใจต้องการสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าวันนี้ในโอกาสที่กล่องใหม่นะครับ Strike Force Augustus นะครับได้ออกวางแผงจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว ต้องขอขอบคุณร้าน Legendary War Game นะครับที่ส่งของให้ผมอย่างเร็วเหลือเกินนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นการคั่นเวลานะฮะเราจะมา unbox และเปิดกล่องนี้นะฮะ เราจะมาดูกันว่าข้างในเนี่ยอ่ามันมีอะไร อ่า จุดใหญ่ใจความของตัว Augustus เนี่ยประกอบด้วย unit อ่า unit ใหม่ถึงสามแผงด้วยกัน คือ Brutalisk Dreadnought ตัวนี้ อ่า ถ้าพลิกกลับหลังมาก็จะเจออีกก็คือ อ่า Desolation Squad นะฮะ นี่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  Desolation Squad นะครับ ตัวนี้ และก็เป็น Primaris Lieutenant นะฮะ อ่า Primaris Lieutenant ที่ออกมาหลายเวอร์ชันมาก และผมคิดว่าตัวเนี้ย อาจจะเป็น อ่า เวอร์ชันที่ final แล้วจริงๆนะ คิดว่านะ แค่คิดว่า <laughs> ก็นะครับ อ่าสำหรับกล่องนะฮะ ตัวกล่องของ Strike Force Augustus เนี่ยจะเป็นกล่องแบบ อ่า ฝาปิดเปิด คือ เป็นกล่องแล้วก็ฝา ไม่ได้เป็น อ่ากล่องบรรจุถาดแบบ อ่า กล่องที่ออกมาตอนปลายปีนะฮะ หรือว่า อ่ากล่องอื่นๆที่ Games Workshop ชอบทำ ซึ่งอาจเป็นเพราะว่า กล่องนี้ไม่ได้บรรจุ อ่า พวกหนังสงหนังสือหรืออะไรที่มันหนักมากนะฮะ แล้วก็จำนวนโมเดลที่ อ่า ก็เยอะนะ แต่ว่าจำนวนแผงไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ ผมคิดว่านะ ครับผม แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีซีลอยู่สองชิ้น คือบนกับล่างนะครับ เราก็จะทำการสอดคัตเตอร์เข้าไปกรีดมัน นี่แน่ นี่แน่ โอเค นะฮะ แล้วเราก็เปิด เปิดเจ้ากล่องออกัสตัสนี่กัน ชวิง เปิดมาสิ่งแรกที่เจอครับ ก็ base ครับ base นี้มีสิบ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแยกนะฮะ แผงแรกนะครับเป็น Primaris Lieutenant นะฮะ แบบอ่า Multi Part นะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว Final แล้วหลังจากที่ Games Workshop นะครับ ออก Primaris Lieutenant มาจนแทบจะทำ codex ของตัวเองได้เลยนะฮะ ก็ตัวนี้ประกอบด้วยนะครับ Power Fist Plasma Pistol Power Sword อ่า Heavy Bolt Pistol นะฮะ แล้วก็มี อ่า Bolt Rifle นะครับ ซึ่ง ซึ่งตาม status แล้วเป็น Master Craft นะครับ โอเค ส่วนฝั่งนี้ก็มีชี้นิ้วนะครับ นั่นแหละ ที่น่าสนใจ โอเค ต่อมานะฮะ แผงต่อมาที่อยู่บนสุดตรงนี้ก็คือ Desolation Squad นะครับ หนึ่งแผง หนึ่ง ไม่สิ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นแผงคู่นะฮะ เป็นสองแผงติดกัน คู่นี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านายนะฮะ มีอยู่ห้านาย แล้วก็มี อ่า จรวด เวโก้ลันเชอร์ จรวดสุดเท่ของเรานะฮะ แล้วก็ อืม ตรงนี้นะฮะ อ่า โฟกัสสิลูก โฟกัส โอเค ตรงนี้นะฮะ คือด้านใต้ของจรวด จรวดซุป อ่า จรวด Super Krak ใช่ บ้องคู่มันเป็น Super Krak ตัวนี้นะฮะ อ่า เรา ถ้าดูดีๆแล้วเนี่ย ตรงจุดเนี้ย เราสามารถแปะแม่เหล็กลงไปได้โดยที่ไม่ต้องเจาะนะฮะ แปะแม่เหล็กลงไปได้ แล้วตรงสันแผงเนี่ย ตรงสันแผงเนี่ย เรา อ่า อาจจะ อาจจะต้องตัดเอาตัวไอ้อะไรล่ะ ตัวที่มันเป็น ตัวที่มันเป็นรางตรงเนี้ยฮะ ตัดออกไปหน่อยระหว่างแม่เหล็กลงไป ก็จะเป็น option ติดแม่เหล็ก ตัวนี้ เอ่อ ดูแล้วติดแม่เหล็กเหมือนจะง่ายนะฮะ แล้วก็อันนี้ของเป็น เป็นของ Super Cat เอ้ย Super Fact นะฮะ Super Fact Grenade อ่า ที่ที่มีสี่บ้อง ตัวนี้ก็สามารถวางแม่เหล็กได้เลยโดย โดยที่ไม่ต้องเจาะเหมือนกัน น่าสนใจฮะ น่าสนใจ อืม แล้วก็มือ มือ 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 มือจับ มือจับ back to basic นะฮะ จากที่เราไม่ได้เห็นมันอีกเลยหลังจากที่ อ่า เราไม่ได้เห็นมือจับแบบนี้อีกเลยหลังจากที่ edition ที่แปดนะฮะ ออกมานะฮะ Edition ที่แปดออกมานะฮะ มือเป็นมือแบบเป็นชิ้นเดียวฝังติดกับ อ่า เป็นชิ้นเดียวฝังติดกับตัวปืน แต่ว่ามา Edition นี้นะฮะ อ่า มือของ มือของแผงเนี่ย เป็นแบบ back to basic ครับเป็นแบบ อ่า tactical squad หรือ อ่า พวก Marine ชุด First Born นะฮะ back to basic อีกครั้ง ผมก็หวังว่าตัวใหม่ๆที่ออกมานะฮะ ก็จะ ก็จะ back to basic แบบนี้กันไปเรื่อยๆ <laughs> เพราะว่าผมเอาจริงๆนะ ผมชอบแบบนี้มากกว่า แบบที่วางปืนลงไปเลย วางปืนลงไปได้เลย เพราะว่าเราสามารถที่จะเรียกว่าไงอะแยกส่วนทำสีได้อะไรประมาณนี้ ก็เป็นเรียกว่าเป็นความมักง่ายส่วนบุคคลก็ได้นะ ผมผมชอบแยกส่วนทำสีเพราะมันง่ายดี โอเค Desolation Squad นะครับ มีสองแผงนะฮะจำนวนสิบตัวด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา ต่อมาเป็น ตัวนี้พี่ใหญ่ของเรานะฮะ อ่า Heavy Intercessor นะครับ Heavy Intercessor Squad นะครับ ได้มาห้านายด้วยกันนะฮะ อ่าสำหรับโมชุดตัวนี้นี่ออกมาค่อนข้างจะนานแล้วนะฮะ เป็น เป็น troop ที่อึดเป็นบ้านะฮะ เอาไปยืน เอาไปยืนกันเสากันอะไรนี่ไม่มีคำว่าพังนะฮะ อยู่ครบ <laughs> อยู่ครบสิบนายทุกทุกครั้งนะฮะ ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นแผงของ อ่า Brutalisk Dreadnought นะฮะ เป็น Brutalisk Dreadnought นะฮะ ซึ่งเผินๆแล้วเนี่ย เราอาจจะดูว่ามันเหมือนกับ อ่า Redemptor Dreadnought แล้วเอามาเปลี่ยน part หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ ตัวนี้นี่เป็นแผงใหม่ยกชุดเลยนะฮะ เป็นแผงใหม่ยกชุดจริงๆนะครับ อย่างเป็นแผงใหม่ยกชุด ก็ดีกรีการประกอบอาจจะยากขึ้นไปอีกนะฮะ ตรงนี้ก็ต้องขอกลับเรียนไปเลย ผมคิดว่ายากขึ้นไปอีกนะฮะ ยากกว่า Redemptor Dreadnought แน่นอน แต่ว่ายิ่งยากนี่แหละครับ ยิ่งทำให้เราต่อสนุกขึ้น โอเค ต่อไปนะฮะ เป็นแผ่นภาพที่เขาเอามาวางกันไว้ไม่ให้ของข้างบนมันขูดกับ booklet หรือของข้างล่างนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ มา ไม่ใช่ความผิดของเขาซะหน่อย มา ตรงนี้นะเป็น base ของ base ของ Brutalisk Dreadnought นะฮะ เป็น base base หนึ่งร้อยเซนติเมตร เอ้ยหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะฮะ base สิบเซน อ่า ไม่เป็นไร แล้วก็ booklet นะฮะ ด้านหลังเป็นวิธีประกอบนะครับ เป็นวิธีประกอบ นะครับ เนี่ยเนี่ย เราเอาไอ้เนี่ยวางไว้บนรางใช่ไหมแต่แทนที่เราจะติดมันเฉยๆเราเอา เราเอาแม่เหล็กวางเอาไว้เนี่ยแล้วเราก็ แม่เหล็กแม่เหล็กหนึ่งมิลอะเราเอาแม่เหล็กหนึ่งมิลวางเอาไว้สอง สองข้างหัวกระท้ายใช่ไหมแล้วพอวางวางปุ๊บลงไป ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนได้แล้วว่าเราจะเอา flak missile หรือ krak missile นะไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มอืม เป็น เป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็ อ่า transfer sheet นะครับ decal สอง สองแผ่นนะครับแต่เป็นของ Ultramarine เช่นเคยนะฮะเป็นของ Ultramarine เช่นเคย ถ้าจะ ซื้อของ chapter อื่นก็ซื้อ chapter upgrade มา ต่อมานะครับเราจะมาดู booklet กันบ้างนะฮะ booklet ของ booklet ของ Augustus เนี่ยมีอะไรให้เราดูนะฮะวิธีประกอบขอข้ามไปก่อนนะฮะ เอาละ ชูแวบ มา เปิดหน้าแรกนะครับก็มี ก็มี introduction นะฮะเป็น เป็น อ่าแล้วก็ภาพอาร์ตนะครับเป็น Primaris Lieutenant นะฮะ กำลัง อ่านำทัพ Strike Force Augustus นะครับเข้าต่อสู้กับพวกออกนะฮะ แล้วก็ต่อมา ก็จะเป็น อ่า เรื่องราวของ เรื่องราว ของเหล่า Strike Force Augustus นะครับว่าเขาสร้างวีรกรรม อะไรมาบ้างนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะมีคนนำมาแปลให้เราฟัง นะฮะ นี่ครับ Strike Force Augustus ออกของออกกล่องนี้มานี่เป็น แล้วก็นี่นะฮะจะเป็นอ่า Primaris Lieutenant รูปแบบต่างๆนะฮะ จะถือ Mastercraft Power Sword แล้วก็ Bolt Pistol นะครับเป็น Heavy Bolt Pistol หรือจะถือ อ่า อ่า Plasma Pistol แล้วก็ใส่กำปั้นก็ได้นะฮะ หรือจะถือ อ่า Bolt Rifle นะฮะแล้วก็ชี้นิ้ว อืมเป็นตัวเลือกที่ดี ต่อมานะฮะก็เป็น Brutalisk Dreadnought นะฮะ เป็นอาร์ตที่ดีทีเดียวนะฮะ ก็ ตรงนี้เปิดปิดได้เหมือนกับ Redemptor Dreadnought นะฮะ แล้วก็ อ่ากำปั้นนะฮะที่ กำปั้นแบบทั่วไปนะฮะที่มาพร้อมกับ อ่า น่าจะเป็น Bolt Rifle Twin Bolt Rifle เหมือนกับที่ติดติดรถของ ติดรถของ Outrider ตัวนี้ก็ Iron Hail Heavy Stubber สอง กระบอกนะฮะ เป็นน่าจะเป็น Array เหมือนกับที่ติด อยู่บนรถของ เป็นรถของอะไรล่ะ อ่า รถขนคนของ Space Marine Impulsor อืม Impulsor นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้นะฮะ เป็น อ่า Desolation Sergeant นะฮะ ที่ถือ Castellan Launcher นะฮะ เอโฟกัสสิลูก นะฮะ พออ่านออกอยู่เนาะ ตัวนี้ก็ อ่า with Vehicle Launcher แล้วก็ Castellan Launcher นะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น Super Sup Super Krak Rocket นะฮะ จะเป็นบ้องคู่ แล้วก็ อ่า ตัวนี้เป็น Super Flak Rocket นะฮะ ก็จะเป็น อ่า อ่า บ้องบ้องสี่อันตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ Heavy Intercessor ต่อมานะฮะ ก็จะเป็น อ่า นะครับ เหมือนจะเป็น อ่า เรื่องราวคร่าวๆนะครับ ของ Strike Force กลุ่มนี้นะครับ ว่าเขาไปก่อวีรกรรมอะไรกันมานะฮะ อ่า สุดท้ายนะครับ มาถึงหน้าของ The Rule นะฮะ Point Value นะครับ เอช คิว กล่องนี้นะครับ เป็น Primaris Lieutenant นะครับ หนึ่ง หนึ่ง โมเดล เจ็ดสิบ แต้มนะครับ แต่ว่ายังบวกอาวุธอีกเพียบเลยนะฮะ ต่อมานะฮะ ก็จะเป็น อ่า Troop นะฮะ Heavy Intercessor Squad นะครับ ยี่สิบแปด แต้มนะครับ แล้วก็บวก บวก อ่า ตัวนี้เข้าไปนะฮะ แล้วก็ Elite นะฮะ Elite ก็จะปี Brutalisk Dreadnought นะครับ ที่ติด Multi Melta ก็จะบวกอีก สิบห้า แต้มนะฮะ แล้วก็ อ่า Desolation Squad นะครับ ถ้าบวก Vengor Launcher เข้าไปนะฮะ Vengor หรือ Venger เฮ้ย อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหาคำตอบกันใน Google ทีหลัง อ่า ก็จะเป็นบวก สิบ แต้มนะฮะ เข้าใจว่า อ่า แต้มนี้ยังใช้การนับแต้มแบบระบบเก่าอยู่นะฮะ อ่า ต้องไปดูอัปเดตกันในเล่มทีหลังว่าเป็นยังไงบ้าง ทีนี้นะฮะ เรามาดูการอัปเดตอะไรของ Primaris Lieutenant กันบ้างนะฮะ Primaris Lieutenant อ่า มี Company of Hero นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ คือถ้าเป็น Battle Force Space Marine นะฮะ เราสามารถใส่ Lieutenant ตัวที่สองเข้าไปได้โดยที่ไม่ ไม่ ไม่ต้องไปนับ อ่า ตำแหน่งใดๆใน Detachment นะฮะ สรุปก็คือใส่ เอช คิว เพิ่มได้อีกตัวหนึ่งนะฮะ ถ้าใส่ Primaris Lieutenant มาด้วย แล้วก็ Tactical Precision นะฮะ ก็ยัง Reroll Wound ที่ Off หนึ่งอยู่นะครับ แล้วก็ Wolf Guard โอเค เรามาดู War Gear Option กันนะฮะ ตัวนี้นะครับ ข้อแรกบอกว่า อุ้ย ข้อแรกบอกว่าถ้าโมเดล Mastercraft Bolt Rifle นะครับ สามารถเปลี่ยนได้กับของพวกนี้ หนึ่ง Mastercraft Auto Bolt Rifle Mastercraft หนึ่ง Mastercraft Stalker Bolt Rifle หรือ หนึ่ง Plasma Pistol หรือ หนึ่ง Mastercraft Power Sword หรือ หนึ่ง Power Fist นะฮะ ข้อสองนะครับ อ่า โมเดล Mastercraft อ่า Mastercraft Bolt Pistol กับ Mastercraft Bolt Rifle นะครับ จะเปลี่ยน อ่า จะเปลี่ยนเป็น Neo Volkite Pistol นะครับ แล้วก็ อ่า Mastercraft Power Sword และ Storm Shield นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็น Bladeguard Lieutenant ที่ Bladeguard Lieutenant ที่มากับกล่อง Indomitus นะฮะ หรือ หรือ หรือเราสามารถที่จะเอา อ่า Bladeguard Veteran นะครับ ไป ไปแปลงสภาพเป็น Lieutenant ได้นะฮะ ต่อมานะครับ โมเดล Bolt Pistol สามารถ replace กับ หนึ่ง Heavy Bolt Pistol ได้นะฮะ อ่า นั่นก็คือ โดย โดย โดยที่ไม่ต้องเสียค่าแต้มด้วยนะฮะ ก็คือต่อจากนี้ไปเรา assume ว่า และ assume ว่า Bolt Pistol ที่เขาถือเนี่ยเป็น Heavy Bolt Pistol ตลอดไปก็ได้นะฮะ อืม ต่อมานะฮะ ถ้าโมเดลไม่ได้ติดตั้ง Mastercraft Power Sword หรือ Power Fist โมเดลนั้นสามารถติดตั้ง Mastercraft Power Sword หรือ Power Fist ได้ อ้าว อ้าว หมายความว่าไง นะฮะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน ขออ่านข้อสุดท้ายก่อน ข้อสุดท้ายนะครับ บอกว่าถ้าโมเดลมาจาก Space Wolf นะฮะ โมเดลนั้นสามารถเปลี่ยนหนึ่ง Spe- เปลี่ยนอาวุธของเขาเป็น หนึ่ง Special Issue Bolt Carbine กับ หนึ่ง Mastercraft Power Axe ได้นะฮะ ซึ่งอันนี้จะมาจาก Codex อ่า Codex Space Wolf โอเค เรากลับมาที่ เรากลับมาที่ข้อนี้กันก่อน นั่นหมายความว่าอะไรฮะ นั่นหมายความว่า Lieutenant ท่านนี้สามารถ ถ้าเขา ถ้าเขาไม่ใช้ Plasma Pistol นะ เขาสามารถถือ Bolt Rifle Mastercraft Bolt Rifle กับ Power Sword ได้นะฮะ คือเก่ง เก่งมันทั้งบุญทั้งบูเลย อ่า ตัวเนี้ยจะเทียบเท่ากับ ถืออาวุธที่เทียบเท่าได้ได้เกรดเทียบเท่ากับ Primaris กัปตันเลยนะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นเขายังถือ Mastercraft Bolt Rifle Mastercraft Bolt Rifle ชิ้นต่างๆนะฮะ กับ Power Fist ได้ด้วย โอ้ พระสงฆ์ ก็แล้วเขาสามารถที่จะใส่สองตัว เขาสามารถที่จะใส่สองตัวได้นะฮะใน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  detachment เดียวนะฮะเขาสามารถใส่ได้ถึงสองตัว ซึ่งอืมก็ตึงเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตึงเลยทีเดียวนะครับสำหรับอ่า เอช คิว ตัวนี้นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าเขาพาเขาพาอ่าใครไปบุกเนี่ยได้ reroll wound หนึ่งนะฮะกัปตันได้ reroll ที่หนึ่งเขาได้ reroll wound หนึ่งก็น่ากลัวเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เขาไม่ได้มาตัวคนเดียวเขามากับเขามากับ lieutenant อีกคนหนึ่งนะฮะนะฮะต่อมานะครับ Heavy Intercessor Squad นะครับ ตอนนี้ขอข้ามไปนะครับ เพราะว่าเรานั่นกันอยู่แล้ว ต่อมานะครับ Brutalis Dreadnought นะฮะอ่าเรามาดู War Gear Option กันก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูอาวุธแต่ละอย่าง เขาสามารถเปลี่ยนสอง Heavy Bolt เดี๋ยวนะ เอาใหม่ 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 ตั้ง ตั้งตัวใหม่ อ่าเขามาพร้อมกับ Twin Icarus อ่า Iron Hail Heavy Stepper ชื่อโคตรยาวเลย กับสอง Heavy Bolter สอง Twin Bolt Rifle แล้วสอง Brutalist Fist นะฮะ ก็แล้วเขาทำเขาเปลี่ยนติดตั้งอะไรมาได้บ้างนะฮะ ก่อนอื่นเลยก็คือสอง Heavy Bolter นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นสอง Multi Melta ย้ำว่าสอง Multi Melta <laughs> ก็อืมสี่นัดตึงๆสี่นัดตึงๆ Melta นะฮะ แล้วก็อ่าสามารถเปลี่ยน Brutalisk Fist ที่มาพร้อมกับ Twin Bolter Twin Bolter Rifle นะครับสองข้างเป็นสอง สอง Brutalis Talon นะฮะ โอเค เรามาดูกันว่า Brutalisk Fist ทำอะไรได้นะฮะ Brutalisk Fist ก็ damage คูณสอง เอ พี ลบสาม damage ดี สามบวกสามนะครับ ก็คือหมัดหมัดละสี่ damage เป็นอย่างต่ำนะฮะ หมัดละสี่ damage strength เจ็ดนะฮะ เท่ากับอ่าคูณสองเป็นสิบสี่นะฮะ นะครับ โคตรโหดเลย ซึ่งมาพร้อมกับ Twin Bolt Rifle นะครับ และ Rapid Fire สอง มีสองกระบอก มีสองมีแขนสองข้างก็เป็น อ่า Rapid Fire สี่นะฮะ Rapid Fire สอง สองครั้ง ถ้าเข้าระยะ Rapid Fire ก็ซัดไปเลยครับ แปด นัด นะฮะ ต่อมานะครับ อันนี้เป็น Brutalis Talon นะฮะ ถ้าจะทำการโจมตีนะครับ ให้เลือก ให้เลือกหนึ่งโปรไฟล์นะครับ เพื่อทำการโจมตี มี Strike กับ Sweep นะฮะ Strike Strength คูณสอง เอ พี ลบสี่ damage ดี สาม ดี สามบวกสามนะฮะ แล้วก็ Attack ที่ตีด้วยโปรไฟล์นี้นะครับ reroll wound roll ได้นะฮะ reroll wound roll ได้ แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะพลาด กับตัวที่สองนะฮะเป็นแบบ sweep นะฮะ ก็คือตีกวาด ตีกวาดทุกครั้งที่โจมตีด้วยโปรไฟล์นี้นะครับ ให้ โอ้โห make สอง hit roll เลยนะฮะ ก็คือตีคูณสองนั่นเองนะฮะ แล้วจำนวนการตีของเขาห้าครั้งนะฮะ อ่า อ่า ถ้าบวกชาร์จเข้าไปด้วยก็หกครั้งนะฮะ ถ้าบวกชาร์จเข้าไปด้วยก็หกครั้ง ก็เป็น สิบสอง ครั้ง แล้วก็แน่นอนนะครับ Dreadnought มาพร้อมกับ Duty Eternal นะครับ ก็คือ Subtract หนึ่ง Damage ที่เข้ามานะครับ ในวงเล็บต่ำที่สุดให้เหลือหนึ่งนะ ก็ซึ่งจะเป็น ability ที่ช่วย save ชีวิต แล้วก็ทำให้ Dreadnought ของเรายืนยาวมากเลยนะฮะ นี่ถ้า Dreadnought ของเรามาพร้อมกับอ่า Techmarine ก็ อืม นะฮะ อืม โอเค สุดท้ายนะครับ Desolation Squad นะฮะ Desolation Squad ของเรามีอะไรบ้างนะครับ ก็มี Bolt Pistol Castellan Launcher นะฮะ มีทุกตัวมาพร้อมกับ Castellan Launcher นะฮะ Castellan Launcher ก็คือ คือไอกระเป๋ออันเนี้ยกระเป๋ออันข้างล่างอะจำนวนการยิง ดี สาม นัดนะครับ สี่ลบหนึ่ง หนึ่ง นะครับ เป็น Blast นะฮะ แล้วก็โอ้วิอาวุธเนี้ยสามารถยิงไปยัง target ที่เรามองไม่เห็นได้ด้วย เรียกว่ายิงขึ้นฟ้าให้มันไปตกตรงนู้นได้นะฮะ เป็นอาวุธที่ อืม ดีเหมือนกันนะครับสำหรับ Space Marine เป็น Heavy แต่เป็น Heavy เพราะฉะนั้น เอ่อ มีโอกาสที่จะติดลบถึงสองครั้ง เอ๊ะ แต่ Edition นี้ ถ้าผมจำไม่ผิดระบุไว้ว่าติดลบไม่เกินลบหนึ่งนะ ไม่เป็นไร เอ๊ะ หรือเขายกเลิกกฎนี้ไปแล้วเหรอผมก็ไม่ ผม ผมก็ไม่ได้ตามเหมือนกันนะ เพราะว่าผมแวบไปทำงานนานเกินไป โอเค ต่อมานะครับ Super Flak Grenade Launcher นะครับ Heavy สี่สิบแปด นิ้ว Heavy ดี สาม บวกสาม สี่ลบหนึ่ง หนึ่ง Blast นะฮะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นอ่ามาเทียบเท่ากับอ่า Rocket Launcher ของ Space Marine รุ่นเก่าที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นมานะครับ ในโปรไฟล์ของ Flak Grenade นะฮะ จากเดิมที่ยิง ดี หก นัด เลื่อนมาเป็น ดี สาม บวกสาม นัดนะฮะ แล้วก็ได้ลบหนึ่งด้วย ต่อมานะครับ Super Krak Rocket นะฮะ ยิงที่ สี่สิบแปด นิ้ว Heavy หนึ่ง Strength แปด เอ พี ลบสาม Damage ดี สาม บวกสาม นะฮะ อือ มันโหดไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ไอไอไอ missile ไอ missile ดอกนี้นี่มัน เรียกว่า เรียกว่าไงอะ ระดับเดียวกับ Melta เลยอะ ระดับเดียวกับ Melta เลย แล้วแล้วพกกันมา พกกันมาทุกนายนะ พกกันมาทุกนาย ถ้าถ้าเราเล่นกันทีมสิบตัวก็พกกันมาเก้า อ่าเก้าตัวเป็นอย่างต่ำนะฮะ แล้วก็นะครับ Vengor Launcher นะครับ Heavy ดี หก นะครับ หกลบหนึ่ง สอง สองเลยเหรอ Blast นะครับ แล้วก็ยิงไปยัง target ที่มองไม่เห็นได้นะฮะ โอ้โห ตัวนี้นี่ดีกว่า ดีกว่าไอ้ อะไรล่ะ ของรถถัง Whirlwind สมัยเก่าอีกอะ ดีกว่าไอ้ Castellan Launcher ของรถถัง Whirlwind สมัยเก่าอีกอะ แล้วก็ ติดตัวไว้ทุกคนนะครับสำหรับอ่า Krak Grenade แล้วก็ Flak Grenade นะฮะ แล้วก็มี War Gear Option อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ อ่า Targeter Optic นะครับ ตัวนี้นะฮะถ้า ถ้า ผู้ใช้นะครับ อ่าสาม อ่าถ้าถ้าผู้สวมใส่นะครับ ยิง ranged weapon นะครับ ออกไปก็จะบวกหนึ่งนะครับ hit roll นะฮะ ต่อมานะครับ War Gear Option อ่า โมเดลทุกตัวนะครับ สามารถเปลี่ยน Super Flak Grenade นะครับ เป็น Super Krak Grenade Launcher ได้ทุกตัวนะฮะ แต่แต่ว่าต้องใส่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เปลี่ยนค่ากันไม่ได้นะครับ อันที่สองนะครับ Desolation Sergeant นะครับ สามารถ เอา Super Flak Grenade หรือ Super Krak Grenade ของตัวเองนะครับ เปลี่ยนเป็น Vengor Launcher แล้วก็หนึ่ง Target Optic นะครับ อืม โอเค อันนี้สมเหตุสมผลอยู่เพราะว่ามี มีแต่คุณจ่าเท่านั้นที่ใส่ได้ โอเค แล้วก็นะครับ ability ตัวนี้นะฮะ กลับมาแล้วนะครับ Signum นะฮะ จากที่หายห่างหายไปนานนะครับ เราคาดหวังว่าจะให้มีใน ในอ่า Heavy Support สักตัวนะครับ ในที่สุดมันก็มานะฮะ ก็ใน Shooting Phase นะครับ เราสามารถเลือกให้ Desolation Sergeant นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ขอโทษที ใน Shooting Phase นะครับ ทุกครั้งที่unit นี้ทำการยิงนะครับ ถ้า Desolation Sergeant ยังอยู่ ถ้าถ้า Sergeant ถ้าถ้าตัวจ่ายังไม่ตายเนี่ย เขาสามารถเลือกนะครับ โมเดลใดก็ได้ หรือตัวเองก็ได้มั้ง บอกว่าเขาบอกว่า โมเดลใน unit นะฮะไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นโมเดลตัวอื่น แสดงว่าเลือกให้ตัวเองก็ได้ Until end of that phase นะครับ โมเดล ballistic skill Characteristic of สองบวกนะฮะ คือชี้ให้ลูกน้องคนหนึ่งนะครับ ยิงที่สองบวกได้นะฮะ หมายถึง อ่า ชี้เป้าให้ยิงนะฮะ ประมาณนั้น ก็แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ booklet แล้วก็การเปิดกล่อง Augustus ของเราในวันนี้นะฮะ ก็ผมเห็นแล้วล่ะว่ามี อ่า มีหลายๆท่านนะฮะ รวมถึงทาง Legendary War Game เองก็เปิด เปิดเจ้ากล่องนี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ทำใจแข็งไม่ดูนะ มาเปิดเอง <laughs> โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานานถึง ยี่สิบแปด นาทีนะครับ ก็ เอ่อ บ่นนอกลู่นอกทางกันบ่อยไปนิดนึงนะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค แล้วกลับมาเจอกันในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ